บุญผลากราบนมัสการปู่ 40 ครับ แล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านมากราบนมัสการปู่ 40 นำกันเนาะเรียนเชิญทุกท่านติดตามชมคลิปไปพร้อมๆกันครับท่าน 64 ครับผม
เน้นให้เลยวงกลมมาเลย
ครับวงกลมให้แล้ว
ออกต้นน้ำกลน
ครับ
<laughs> ออกต้นในวงกลม
ครับผม โอ้ยตรวจให้เมืองเอามาตั้งแห่งกันเมืองอีกเนี่ยปู
ของนั้นของงวดนั่นนี่หรอก
โอ้โอ้ครับผมที่วงกลมไว้ในเข่ารถเนาะปูเนาะครับผมครับ
เรียกฝันก็
เอาครับผม
หาคือ
เลขฝันครับผม50
ออกน้ำกลน
ครับผมออกน้ำกลนครับพี่น้อง
งวดห้อง เอาบนบ่ได้
ครับ นี่
ได้งวดที่บ่เอา
คือปู่ 40นะพี่น้องเด้อพาพี่น้องมาตองวดครับผมเลขกะที่
นี่ซุ่ม
ตั้งอยู่นั่นนะ
ห้องให้ที่แรก
ครับผมครับ
ว่าเจ็ดมันมา ที่แรกเขาว่างรัก10มันเนาะมันมาหน่วยนะ
ครับ ครับผม
ได้ซับหน่วย
ครับผม
ที่แรกก็ปล่อยตัวนี้ล่ะ
ครับผม
มันนี่เขี่ยไปเขี่ยมามันรอของสุดท้ายมันมาเปลี่ยนโต ไม่ได้ รอบแรกได้ เขี่ยดูหลายลาย
ครับผม อันเลขไทยรางวัลที่หนึ่งนี่มีสามหางนี่เนาะปู
เลขล่างตัว
0414เอานี่คือเลขล่าง
เลขล่าง
ครับผม
ล่างอย่างเดียว
เฉพาะล่างครับผมล่าง
งาน
64นี่เน้นครับผม
มีสี่คู่ เน้น 64
ครับ ของปูกับเขาเด้หมดที่ผ่านมา
แต่ว่าห้องเห็ดหลายรอบเนาะ
ครับผมแมนครับผม
เน้นคักกด
ครับผม
คันเน้นมันก็เน้นนั่นอยู่ มันก็เน้นใส่สูตรมันจะได้ นี่งวดที่
ครับ
40ตัวที่เขาเน้นมันก็เขาอยู่จังว่าได้เห็ดตัวนั้นล่ะนี่เห็นไหม
ครับผม 07ครับผม
นี่มี 7007ลาง
7007
มันรอบรุ่นเขาจะมาเคลียร์ตัวนี้ไว้
ครับ
ที่แรกมันก็เคลียร์ได้7อยู่นี่เห็นไหม
ครับ
ได้ ตัวนี้แหละที่แรก
7007 ครับ
ที่แรกมันจะได้ตัวนี้
ครับ ครับผม
เราเด่น7อยู่ตัว7มันมาหน่วยยังว่าเปลี่ยนใหม่
ครับ
ตัวนี้ ที่มีอยู่ หาคู่ ขนาดมันเขาเรามาเคลียร์ไหมก็เคลียร์นี่เนี่ยนะแต่ว่าตัวล็อกมันนี่ งวดที่40นะ เขาเรามาเคลียร์ตัวนี้
ครับ
ยังว่ามันได้ยังว่ามันบ่เข่าใช่ไหม
ครับ
เคลียร์ดู
มันสิเป็นน้ำเน้นหลายรอบบ่ปู
นี่เขามาเอา แม่นเน็ตเน้นหลายรอบ
ครับเน้นหลายรอบคัดหลายรอบ
เขาเน้นโค้งสุดท้ายบ่เข่า
ครับ
พอไปมากก็เลย เป็นบ่เข่า
ครับ
แต่ว่าเน้นถือนี่มันเขามาเน้นตัวนี้ เห็นไหม เขามาเอาตัวนี้
ครับ
เขาบ่จับตัวนี้ไป ว่าบ่คือผู้นี้ก็ว่าบ่คืออะไรแล้วมันเน้นให้ตัวจังซี่เลยบ่เข้า
ครับ ครับ
เอามาเน้น47 57เลย
ครับ
7หลักหน่วย ตัวสูตรมันยังเดินต่ออยู่
ครับ มื้อนี้ผมมากับมาต่องวดให้ สายบุญครับผม FC แฟนคลับ
วันนี้เรามาเฮ็ดจังซี่อาจสิขาหยาจังหน่อย วันนี้มันเด่นที่6วัน
ครับ
มันเด่นที่6 6 6 6โอ้เคลียร์มันเดี๋ยวมันจะเหลือเยอะ ตัวนี้นี่ เฮาก็เคลียร์จากตัวนี้คือเราน่ะงวดที่41นี่นะ ตัวมัน เคลียร์รอบแรกมันได้มันก็ได้ตัวที่เฮาวางที่แรก
ครับ
มันสิมาได้5คู่6คู่ คันเอา6คู่นี่มันสิเป็น20มันสิเป็น29งวดที่29
ครับ
ตัวนี้ วันนี้เราเลยมาเคลียร์ เอาตัวนี้
ครับ
เอาตัวที่แรกมันนี่แหละ
ครับผมเอาตัวที่แรกเลยนะปู่
นี่
ครับผม
ตัวที่แรก
นี่พี่น้อง
เน้นให้คู่เดียว
ครับ นี่มาต่องวดเดี๋ยวสิมาซ้ำให้พ่อแม่พี่น้องโค้งสุดท้ายน้ำอีกอยู่ดอกบัวเทือพอปูมี วงกลมให้อีกหรือว่าเน้นตัวใดอีกเนาะพี่น้องเอาซ้ำไอ้ตามที่เห็นนี่ซะก่อนต่องวดครับผม
อันนี้เน้นแล้ว
ครับผม
นี่คู่เดียวโดดๆ
ปูชั้นเข่าแล้วครับมือนี้บ่มีผู้
เน้นหยัง
ญาติธรรมไม่กินข้าวนำบ่ มามือนั้นหลายหลาย
ก็จะว่าท่านมาหัวแต่แรกตาจังหัน
โอ้ครับผม
<laughs> คนนั้นเลย
โอ้หรือผมมาสวยบ่ฮะมา
เดี๋ยวพอท่านได้สวย
ครับผมพอท่านสวยปานใดนะผมจำมา
แต่ก็ยังว่าแต่จังหันกับว่าท่านได้กลับ
โอ้ครับ
เดี๋ยวอยู่กองมัน
เอามาแต่เช้า
โอ้ปูเลี้ยงญาติโยมดีตัวนี่ว่าเห็นตึมๆอยู่มื้อ ปานบุญเว้ย ครับ
เดี๋ยวจังไหนนะ
ครับ
มันจะมีอยู่6คู่จังซี่แหละแต่ว่าตัวนี้ มันเฮาคัด ดีมาคัดใส่
อืม
ครับ
มันก็มาตรงกันกับ64เรา
เลขล่าง16มีนาโอ้โทษ
6424 หลายอัน
โทษครับผมแล้วให้เขากล่อง
เนาะ
มี
อันนี้แบบว่ากลับ
หกคู่แบบบ่กลับครับพี่น้อง ครับ
แต่ว่าเขาเลยเอาสุดแรกนี่แหละ
นี่แบบบ่กลับครับผม ครับแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อครับผมครับแคปหน้าจอ แคปซะบัด แบบบ่กลับครับหกหางแบบบ่กลับ
แต่ว่าในตัววงกลมมันเขาก็64ตรงๆนี่แหละการมันสิออกมันออกเลยครับ
แคปหน้าจอครับพี่น้อง
มันก็เป็น6 6 4ที่เรา ตัวนี้ก็เดินดีตัวนั้นก็เดินดี
ครับ
ล่างนี่คือเด่น4แม่นบ่ปู่
แม่น เน้นหลักหน่วยแต่ว่า4มาทั้ง10ทั้งหน่วยได้ แต่ว่า6มาได้แต่10นะ ได้จับตัวนี้ให้ คือว่าที่เป็นโชคของเรา
ครับ
อันนี้จุดแรกนี่มันแต่ว่ากับพยายามว่า เอาไลท์ อันนั้นน่ะ
ครับ อ๋อเอาโทษปูผมหลอกก่อนครับผมครับ ไม่กลับ
แค่เน้นก็ได้แค่สองคู่เนาะ ที่ได้อยู่42กันนี้ไม่ได้นี่64อันนั้นตัวเปิ้ลมันกันศูนย์กันศูนย์กับหนึ่งมาจะมาจังซั่นล่ะ กันศูนย์กับหนึ่ง 0 1 2แต่ว่าที่แน่ๆเน้น64
ครับ64ครับผม
วงกลมไม่เลยดอก
ครับผม ครับผมเยี่ยมครับผม 04
ตัวนี้เขาตัวลักหน่วยไม่ใช่
14 24
นี่ลัก
64ในวงกลมพี่น้อง ครับ อันเห็นอยู่แผงลอตเตอรี่ก็ดึงไว้เด้อพี่น้องเด้อวันนั้นผมมาหาบ่มีเด้ ครับผม หมดแล้วก็ว่าเด้ ครับ ชัดเจน
หกมันไม่แห้งตัว
งวดนี้แม่นบ่ปู
ครับผม
บนบ่ปู เพื่อลาง
ลาง
มาแรง
เด็กลาง งวดที่แล้วนะมัน7 7 7ตัวเดียวหลักหน่วย
ครับ
เรียกว่าเน้น4 7 5 7นะเขาเน้นบ่ถือนะ ตัวที่แรกถืออยู่ พวก79 70 71มันมาเขาปล่อยที่แรกเนาะ
จ้ะ
ครับ
กับ9596เป็นตัวกันมัน9596 มานี่
ครับ
มาเคลียร์มันดีๆแล้วโอ้7มันมาหลักหน่วยตัวนี้ก็เลยจังว่าได้ขาออกนี่ละ
ครับ
ขีดให้มันมาหลักหน่วยจังซี่นะ งวดนี้6ถ้า6มาจะมาหลัก10 6ตัวเดียว
ครับ
วิ่ง6หลัก10ตัวเดียว
6 หลัก10ครับผม
แอน
6หลัก10
กัน6มา
ครับ
มันเป็นจังซั่น
ครับเน้น 6 6มากพี่น้อง
จังว่าได้เอา 4 จับมันละ 6มาตัวเดียวก็สิ6 4อยู่ตัว
ครับผมครับ64ครับผม
มันเด็กล่างครับมันเป็นเด็กบน
ครับผมครับล่างครับล่างอย่างเดียว
ล่าง ล่างอย่างเดียว
ครับ
ล่างอย่างเดียว
ส่วนเลขบนมันได้เสีย
ครับผม
เลขบนบ่มันปานใดเนาะ
จ้ะ
ครับผม
มันบ่ออกตัวนี้
ผมสิได้มาซ้ำอีกกี่ดอก
เลขบนผลลงล่างก็จะพากันซื้อ07 07
สิได้มาอีกอยู่ดอกปู่ มาเอาเลขบนอีกอยู่
กลับมาโค้งสุดท้ายเด้ โค้งสุดท้าย พี่น้องครับบุญผลาพาพี่น้องเมื่อถึงช่วงท้ายคลิปแล้วขอบคุณทุกการติดตามและขอบคุณทุกการชมครับผมก็จะลาพ่อปู่ 40 ครับผมกราบนมัสการพ่อปู่ 40 ครับ โอกาสหน้าคลิปหน้าค่อยพอกันใหม่สวัสดีครับทุกท่าน